อ่ะ เอฟ ซี นะ แล้วพี่นัทนะคะ เอฟ ซี ก็ขอต่อนะคะ เอฟ ซี ว่า ส่วนนี้พี่เพชรไม่ได้รู้เอ่อเงินอีกส่วนหนึ่งที่เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นสี่พันเนาะไอ้เนาะนะคะ เอฟ ซี อยากรู้ไหมคะว่าพี่นัทได้มาจากไหนเนาะนะคะ เรื่องนี้นะคะ เอฟ ซี หนูตัดสินใจนะคะ เอฟ ซี โทรไปหาที่บ้านนะคะ เอฟ ซี เนาะ โทรไปหาที่บ้าน แล้วหนูก็ อยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนนะคะว่าโทรไปหาที่บ้านแล้วก็บอกว่าป๊า อยากจะได้รถคันนี้จริงๆนะคะอยากจะได้รถคันนี้จริงๆ คำตอบนะคะ ที่ป๊าให้มานั่นก็คือได้ลูกดีลูกทำถูกนะคะทำถูกแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่มะละกอนะคะขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะที่ให้พี่นัทยืมเงินมาหนึ่งแสนนะคะ เอฟ ซี เราก็จะใช้หนี้นะคะพี่มะละกอนะคะ
เดือนละหนึ่งหมื่นบาท
เดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
โดยพี่มะละกอไม่คิดดอกนะคะ เอฟ ซีนะขอบคุณเออนะคะ
ขอบคุณขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนช่วยดูคลิปดูอะไรพี่นัทเนาะ
อืม
อันนี้ก็อย่ามามาม่าหรือมีประเด็นพี่นัทก็เคลียร์ทุกประเด็นแล้วนะคะ
อืม
เงินอีกหนึ่งแสนเออเงินอีกหนึ่งเออหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนะคะเป็นเงินที่ทางครอบครัวนะคะ อ้าวไม่เปิดละ
เปิดได้ที่ช่องนี้จ้ะ
นะคะ เอามาให้นะคะ เอฟ ซี กดไปนะนะ เอามาให้พี่นัทนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะเอามาให้พี่นัทแล้วก็อยากจะขอชี้แจงนะคะว่า เงินส่วนนี้ทั้งหมดนะคะเรา เราสุดๆแล้วนะคะ เอฟ ซี สุดๆแล้วกับการที่เราจะต้องดิ้นรนได้เนาะ
อืม
เราก็จะทำ
เรามีมือมีขาแล้วอุ้ยหมาน้อยออกมาเจ้าทำคลิปจะไปเด้อ
ใช่ เอา เอาหมาน้อยออกมา
เดี๋ยวค่อยจัดการค่อยเอง
อ่ะนะเอาลูกลูกอีกนะคะ
ทำไป
เอฟ ซี ลูกออกมาออกมาได้ยังไงนะคะแล้วเราก็อยากจะบอกพี่ๆนะคะทุกคนนะคะณที่นี้ว่าขอบคุณป๊านะคะขอบคุณป๊าจริงๆนะคะที่ ให้พี่นัทนะคะ ยืนหยัดได้ ขอบคุณพี่มะละกอขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่นัทนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่มะละกอนะคะที่สนับสนุนเงินนะคะหนึ่งแสนบาทให้พี่นัท ก็อยากจะไม่มีอะไรจะกล่าวนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็มันเป็นอะไรที่ฉุกละหุกมากนะคะ เอฟ ซี เมื่อเช้านี้ มันเป็นอะไรที่หนูฉุกละหุกมาก หนูคิดไม่ออกนะคะ เอฟ ซี ว่าจะไปหาเงินตรงไหนจะทำยังไงนะคะ เอฟ ซี เพื่อจะได้รถนะคะคันนี้มานะคะ เอฟ ซี เพื่อจะได้รถคันนี้มาเพื่อจะไม่ผิดคำพูดนะคะว่าเราเอาเงินมาซื้อรถนะคะเราไม่ได้เอาเงินมาทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี การที่เราเป็นหนี้นะคะก็ขอบคุณพี่มะละกอที่ให้ทำให้หนูไม่ต้องถ้าพี่นัทไปกู้ไฟแนนซ์หรือไปกู้อะไรนะคะมันไม่มีสิทธิ์ที่จะกู้ได้นะคะ เอฟ ซี มันไม่มีสิทธิ์ที่จะกู้ได้ เราก็เลย เลือกนะคะที่ จะพี่พี่มะละกอก็ยื่นข้อเสนอให้หนูมานะคะว่าเออพี่จะให้ยืมแสนนึงนะที่เหลือนะคะให้หนูไปหาเอาเองนะคะ เอฟ ซี เนาะทีแรกตั้งใจจะเอารถคันหนึ่งก็แค่แสนห้านะแสนแสนสี่หมื่นนะห้าพันเนาะแค่นั้นเองนะคะ เอฟ ซี แต่ตอนนี้ในเมื่อ ในในเมื่อ ในเมื่อมัน มันหาไม่ได้นะมันหาไม่ได้ ทางออกที่ดีที่สุดนะคะไอ้ดูที่กี่นาทีนะคะทางออกที่ดีที่สุดของเรานะคะก็คือครอบครัวนะคะเนาะเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังในไลฟ์อีกทางเนาะสิ่งที่มาไอ้มาขอบคุณพี่มะละกอ อ่ะขอบคุณพี่มะละกอนะคะ
ห้านาที
นะคะขอบคุณพี่มะละกอจริงๆนะคะก็ยังไง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยฝาก
ขอบคุณพี่มะละกอครับขอบคุณพี่ตุ้ยเด้อ
นะไปดูคลิป ดูไลฟ์นะคะให้พี่มะละกอด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณจากช่องพี่นัท
พ่อมา พ่อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ชาแนลนะคะขอบคุณจาก พี่มะละกอ ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายเรียบร้อยแล้ว
รับแล้วพ่อ รับแล้วแม่
เรียบร้อยแล้ว